โมเดลโครงการแก้มลิง จัดทำโดย นาย thawatchai เนียมรุ่งเรือง รหัสนักศึกษา 654701104 หมู่เรียน 65/65 นำเสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุพิชชา จินดาวัฒนภูมิ โครงการแก้มลิง เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในการแก้ปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยการขุดลอกคลองชายฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ให้เป็นคลองพักน้ำขนาดใหญ่หรือแก้มลิง แล้วระบายน้ำออกสู่ทะเล โดยใช้หลักทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก หรือน้ำขึ้นน้ำลงตามธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันโครงการแก้มลิงยังได้ขยายดำเนินงานไปที่โครงการบรรเทาอุทกภัยตามพระราชดำริ แก้มลิงหนองใหญ่ จังหวัดชุมพร และโครงการบรรเทาอุทกภัยพื้นที่ลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมอีกด้วย วัสดุอุปกรณ์ โฟมสีน้ำ พู่กัน ดินน้ำมัน กรรไกร และกาว วิธีทำ 1. ตัดโฟมเป็นโครงร่างทั้งสองแผ่น 2. นำโฟมทั้งสองแผ่นมาติดกันด้วยกาว 3. ลงสีตามโครงร่าง 4. ปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนกลมแทนแหล่งกักเก็บน้ำ 5. นำดินน้ำมันมาปั้นตกแต่งเป็นต้นไม้ต่างๆ จากนั้นก็จะได้โมเดลของโครงการแก้มลิง